กตตร หรือคณะกรรมการตรวจสอบติดตามการบริหารงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะนอกจากจะให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังต้องส่งเสริมให้มีการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของข้าราชการและการบริหารงานตำรวจ คณะกกตร.ได้มีการบริหารงานร่วมกันโดยการประสานความร่วมมือระหว่างกกตร.จังหวัดฉะเชิงเทราให้เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของกตตร.เพื่อประโยชน์สูงสุดและการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา กกตร.สภ.เมืองฉะเชิงเทราโดยการนำของนายประชาคล้ายสิงห์ที่ปรึกษาตำรวจภูธรภาคสองประธานกกตร.สภ.เมืองฉะเชิงเทรากกตร.จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยคณะทำงานประกอบด้วยนายมนัสโทเป๋าประธานที่ปรึกษากตตร.นายเจริญมหาโพคา นายสายันสมวัน นายวรวุฒิศรีนัทยกรองประธานกกตร.สภ.เมืองฉะเชิงเทรา ซึ่งในส่วนนี้เองคณะกกตร.ก็ยังมีบทบาทในการร่วมเป็นกกตร.จังหวัดฉะเชิงเทราไม่ว่าจะเป็นนางประภาสิริโสดานายวิเชษฐ์ยิ่งยงซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้ทำงานร่วมกันและประสานความร่วมมือเพื่อสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทั้งยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีออกสู่สายตาของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการร่วมสังเกตการณ์ในการดำเนินโครงการตำรวจสีขาวโดยพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานำกำลังพลตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายตามโครงการตำรวจสีขาวซึ่งทางกกตร.ก็ได้ลงพื้นที่ในการสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ระดับตำบลสร้างองค์ความรู้ให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมและช่วยเหลือสนับสนุนเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรมส่งเสริมการพัฒนาให้ประชาชนในพื้นที่ได้รู้เท่าทันและสามารถป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ และตอบสนองการดำเนินงานของรัฐบาลในการป้องกันอาชญากรรมโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ร่วมประชุมในการเตรียมความพร้อมในการดูแลความเรียบร้อยในช่วงเทศกาลลอยกระทงงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราในการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราการประชุมประจำปีเพื่อติดตามความคืบหน้าในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านต่างๆเพื่อที่จะร่วมอำนวยความสะดวกและสนับสนุนในการปฏิบัติงานในสายงานด้านต่างๆเป็นประจำทุกเดือนร่วมสังเกตการณ์การซ้อมแผนเผชิญเหตุกราดยิงภายในห้างโรบินสันฉะเชิงเทราเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและคอยให้คำปรึกษาเมื่อมีอุปสรรคในการทำงานเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมอบใบประกาศเกียรติคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรดีเด่นเชิดชูเกียรติและสร้างเสริมกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมลงพื้นที่สังเกตการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจชุดสืบสวนเข้าตรวจค้นยาเสพติดตามที่ได้รับการร้องเรียนตามภารกิจของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจกตตรที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีบทบาทและภารกิจในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐประสานการตรวจสอบและการติดตามการปฏิบัติงานของสถานีตำรวจและรับคำร้องเรียนของประชาชนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบันเทิงในฐานะกตตรจังหวัดฉะเชิงเทราและกตตรสภ.เมืองฉะเชิงเทราเพื่อร่วมอำนวยความสะดวกและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีประสิทธิภาพ มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องดื่มให้ตำรวจจุดรับแจ้งเหตุด่วนสภ.เมืองฉะเชิงเทราเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดที่พักสายตรวจจุดรับแจ้งเหตุด่วนสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราและสิ่งที่คณะกกตรสภ.เมืองฉะเชิงเทราให้ความสำคัญมากที่สุดและเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและชาวฉะเชิงเทราทั้งจังหวัดนั่นก็คือปัญหาด้านการจราจรซึ่งทุกครั้งคณะกกตรสภ.เมืองฉะเชิงเทราโดยการนำของนายประชาคล้ายสิงห์ที่ปรึกษาตำรวจภูธรภาคสองประธานกกตรสภ.เมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยคณะกกตร สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราต่างก็ลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราแยกบางพระซึ่งจุดนี้ได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องรถติดจนในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกกตร สภ.เมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยพันตำรวจโทเตชทัศน์เนตรรู้วงศ์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราได้ลงพื้นที่อำนวยการด้านการจราจรในการเปิดใช้ถนนบริเวณแยกบางพระถนนเส้นสิริโสธรและเรียกได้ว่าถนนเส้นนี้เปิดใช้ทางเลี่ยงเมืองบางพระต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นของขวัญให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกภารกิจและหน้าที่ของคณะกกตร สภ.เมืองฉะเชิงเทรานั้นล้วนแต่เป็นการส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่และสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งเป็นการให้กำลังใจและปฏิบัติงานควบคู่กันไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานให้ครบทุกมิติเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความตั้งใจมุ่งมั่นของคณะกกตร สภ.เมืองฉะเชิงเทราที่จะร่วมสนับสนุนทุกภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขอบคุณ